สวัสดีครับพี่น้อง นี่พาหาอยู่หากินพี่น้อง นี่พาลงทุ่งนาครับผม หาขุดปูพี่น้องได้อะไรก็เอาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้ยังก็เอาพี่น้อง นี่พามาหาอยู่หากิน นี่พามาดูว่าจะได้อะไรครับวันนี้ หาอยู่หากินตามวิธีอีสานพี่น้อง ลงทุ่งนา ได้อะไรบ้างเนาะนี่
คืออะไร คืออะไร
ไหนลูก กิ่งไม้ลูก
จริงไหม
วันนี้ภูมิใจพามาทำอะไรครับ พูดอะไรลูก
อยากดิ ดิ
สวัสดี
จะไปขายเนี่ย เอาน้ำมาด้วยจะไปขาย เออ เออ
วันนี้ภูมิใจทำอะไรลูกพามาทำอะไร
นี่
ขุดปู
อยู่ไหน
อืมวันนี้พาพี่น้องมา
รู้ ไหน
หาอยู่หากินครับ
อยู่ไหน
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มาพี่น้องมาหาอยู่หากินค่ะพี่น้องมื้อนี้ ได้หยังก็เอาค่ะมื้อนี้
เขามีเป็นวันฮาโลวีน
นะพี่น้อง หาเคลียร์ดูดูจะได้อะไร
หาตา
ขึ้นดีๆครับ
หาพ่อกบคนละพี่น้องเอ้ย
จะได้ไหมหรอก ไปพ่อพาไปนั่งใต้ต้นไม้
แม่จะถูกไหม
อืม ไปพาเด็กน้อยไปนั่งใต้ต้นจานก่อนพี่น้อง ไปไปหลบแดดตรง ไป
ต้นต้น
อืม ลงมาดีๆ
โอ้ย
ไปนี่
เดินไปใหญ่ๆวัวเหรอเนี่ย
อืม พามาหลบแดดใต้ต้นจานพี่น้อง
วัวเหรอ วัว ฮะ สวยจังเลย สวยไหมใจ ที่ชอบคุณใช่ไหมจ้า
ว่าดื้อ อืมอยากเข้ากล้องเอา ทักทายพี่น้องเร็ว
ขึ้นใหญ่ วาย ที่ที่ ฝากหน่อยลงมาไปต้นไม้
โอ้
ได้ช่วยทำกัน เฮ้ย
เอาลุงวางไว้ตรงนี้แหละ
ได้
จะถือมาทำไม
ได้ ไปดูก่อนว่ามันเฮ้ยเวิร์ลูกพี่ดูเด็ก
นั่งพักร่มพี่น้อง
เออลูก ได้ ดูต้นไม้กัน
พาเด็กน้อยมาเล่นทุ่งนาหาอยู่หากิน
นั่นเด็ก
ดูจะได้อะไรไหมพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปครับ
อะไร
ถ่ายรอบต้นจานเหมือนเดิมก็ให้เห็นดูต้นจานให้
ได้ ตาแกน บอกว่าเป็นไง
บรรยากาศวิถีอีสานครับต้นจาน เขี่ยๆหาหาได้อะไรก็เอาพี่น้อง อันนี้ดอยมาเล่นทุ่งนา หมุนธรรมชาติกันพี่น้อง ที่อีสานชนบท บรรยากาศกันครับ อืม มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้ ไม่รู้ว่าจะได้อะไรไหมหรอก เริ่มแรงคือเก่าพี่น้อง หาปูด้วย ถ้าได้ก็เอา พี่น้อง มาพี่น้องมาหาขุด หาขุดอีปู เจอตัวอะไรก็พอไปกินได้ก็เอาไปพี่น้อง ครับ หามาขุดกัน เล่นใต้ร่มลูก มาดูมาหาเคียร์พี่น้อง
อยู่ตรงหัวสิ เอ้ย เขาจะมาหาเสียกิริกิริบ่มี
นี่มา มาเบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้อง ดูว่าจะได้อะไรไหม
เก็บดอกจันเยอะแยะ
พาเด็กน้อยมาเก็บดอกจาน เบิ่งบรรยากาศกันเอา
แล้วก็การเก็บดอกจาน
มันเขี่ยพี่น้องมันชื้นชื่น เพื่อจะเจอ
เอาละกัน
สิมาหาเคียกิริด กิริดว่ามีพี่น้อง เป็นอีปูคือเก่าละตี้มีแต่หูปู
พูดที่ปูเลยพี่น้อง อะไร
ปู
หาจิ้งหรีดก็ไม่มีพี่น้อง เขี่ยตามกองฟาง
หาตามต้นไม้
หาเดินห่างๆงัวครับ ไป มาพี่น้องหาต่อ นี่ก็เหมือนพามาดูบรรยากาศพี่น้อง ฟังเสียงนก
อาจารย์แจ้ง
ฟังเสียงนก
จะอะไร
เสียงนกครับ
เห็น
นกแก้ง
ให้
อึ๊บ
มัน มา
ไป
จ้า ลงลง กับ
ได้เดินนี่ดิ
ขึ้น
เร็ว ไม่ได้อะไรเลยพี่น้องเอ้ย ถังว่างเปล่า ดูปู ตัวยัง เด็กกว่านิ้วก้อยเล็กหน่อยอีก ไม่ได้เอาสวิงมาด้วยพี่น้องเพราะได้สน เล็กหน่อยให้อยู่กับศาลาพี่น้อง หาอยู่หากินพี่น้อง ได้แล้วก็เอาไว้กินพี่น้องอีปู
ไหนอีปูแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ดอง
คนไว้ดอง
เอาสวิงมาพอได้สอนพี่น้อง แมงละงำ พี่น้องขุดอีปู อย่างนี้ก็เยอะอยู่แต่เขาขุดไปเยอะแล้ว ครับ ไปนั่งข้างในนะลูกมันนั่งตากแดดทำไมอ่ะ ฮะ กินน้ำ
หอยใหญ่พี่น้องเชอรี่
หอย
เราบอกไงเลยฟัง
มีแต่เปลือกหรือเปล่า มีตัวอยู่มีตัวอยู่พี่น้อง
หัวมันแพ้พัน
ครับ
โอ้
เออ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 พี่น้อง ขุดอีปูต่อพี่น้อง
ไปปลูกแม่ค่ะพี่น้องมันมันอีปลูกก็ได้
ต่อพี่น้อง พี่น้อง นะครับพี่น้องพอแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ไม่ค่อยเยอะเขาขุดมาหมดแล้วพี่น้อง เราไม่ค่อยมีเวลามาขุดนะพี่น้องเนาะ เก็บตกเขา ร้อยคนขุด เต็มหมดเลยพี่น้อง แปลงนี่ปูเยอะพี่น้อง ปูเยอะ เนี่ยคนขุดเหนื่อยแล้วพี่น้อง ได้อยู่หน่อยหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
มันคือ
พายเพิ่นพูดเบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเพิ่นมาออกหวาย
อะไร มันคืออะไร
มาอยู่ที่หลังเพิ่นพี่น้องเลยบ่ได้ซ้ำนั่งเศร้าเมื่อยกันพี่น้องนั่งอยู่เทียงหน้านี่แหละค่ะพายเพิ่นขุดไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยมาซ่าเจ้าของออกมาสวยเมื่อวานเพิ่นก็มาขุด
ไม่ พี่จับ พี่แข็งแกร่ง
มื้อเช้าเพิ่นก็มาขุดเจ้าของออกมาสวยเลยบ่ทันเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นขุดเบิดก่อนเลยบ่หมานเลยค่ะมื้อนี้มื้อนี้บ่หมานเลยค่ะพี่น้องพาพี่น้องพาพี่น้องกลับบ้านละค่ะบัดนี้พาเด็กน้อยกลับบ้านเนาะค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เนาะค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามค่ะพี่น้องมือหาหมานมือบ่หมานเนาะค่ะพี่น้องหาอยู่หากินมาหาเนาะค่ะพี่น้อง
ไม่ให้เดี๋ยวมันกัด บ้าง
คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่
จับเองใจ
สวัสดีครับสวัสดีก่อนเร็ว
ะ สวัสดีภูมิใจภูมิใจสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีเรา
ค่ะ
มันไปสวัสดีดีๆได้ลูกไป
ครับ
ค่ะเพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ย ก็ได้ให้พี่น้องอยู่ค่ะพี่น้อง
ทำมากู
ไป
ทายมาทายมาทายนี่
ไม่ดีจับใครจับ ได้ตัวเล็กฉันตัวใหญ่
ปู หนีบนะนี่พี่น้องหน่อยหนึ่ง
เย็นเย็น
กินนี่ใหญ่
ต้องเย็นสบายจะนอน
เอา
เล
เป็น
มือนี่พี่น้องได้มือหน่อยหนึ่ง
ย โอ้ย
ปูหน่อยพี่น้อง
เจอ
มันจะได้เคล็ด
ตะบุญนี้
จะปูเนี่ย
เดี๋ยวแนะนำพี่น้องเอ้ยลูกก็ได้อยู่บ้านมันก็ดื้อ
ใจหลุด
ครับ แค่นี้เด้อพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
สวัสดีครับ